นี่เดี๋ยวพาไปที่จีนดีกว่า เพราะอะไร ตอนนี้มันจะมี โอ้โห อย่างแพลตฟอร์ม อย่าง iQIYI อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ Tencent นะคะ ล่าสุดมาบางคนบอก อ้าว ทำไมอุลตร้าแมนหายไป จีนสั่งถอดแล้วนะคะ เรียบร้อย คืออย่างนี้เว็บไซต์ของสำนักข่าว เกียวโด นิวส์ นะคะ ของญี่ปุ่นเขามีรายงานว่าขณะนี้เนี่ยทางการของจีนเนี่ยระงับการออกอากาศคลิปวิดีโอนะคะ ซีรีส์ Live Action Superhero สัญชาติญี่ปุ่นอย่าง อุลตร้าแมน ไทกะ นะคะ บนแพลตฟอร์มออนไลน์ในประเทศทุกช่องทาง หลังจากที่ทางการเนี่ยนะคะ ซึ่งก็ใต้การนำของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ประกาศนโยบายจัดระเบียบอุตสาหกรรมบันเทิงและแฟนคลับศิลปินภายในประเทศเป็นการใหญ่นะคะ ซึ่งคำสั่งนี้เนี่ยประกาศโดยสำนักงานวิทยุและโทรทัศน์แห่งชาติหรือว่า National Radio and Television Administration ของจีนนะคะ มีผลก็คือตั้งแต่วันศุกร์ที่ 24 กันยายนที่ผ่านมา มีเนื้อหาบอกว่าทางหน่วยงานเนี่ยจะแบนการ์ตูนและรายการทีวีสำหรับเด็กนะคะ ทุกเรื่องค่ะ ที่มีการกล่าวถึงความรุนแรง มีเลือด มีคำหยาบคาย หรือมีภาพลามกอนาจารนะคะ แล้วเขาก็มีการออกแถลงการเรียกร้องให้รายการออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะคะ ทำ channel เป็นแบบพิเศษเลยสำหรับเด็กที่มีเนื้อหาปลอดภัยนะคะ เป็นประโยชน์ส่งเสริมเรื่องของความจริงความดีนะคะ รวมถึงความงามอะไรต่างๆ โดยหลังจากประกาศนะคะ The Global Times เนี่ยสื่อท้องถิ่นของทางการจีนนะคะ ก็ค้นหาวิดีโอการ์ตูนในแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งในประเทศอย่างที่บอกเมื่อกี้มี iQIYI Tencent TV แล้วก็ Youku เนี่ยพบว่า อุลตร้าแมนไทกะถูกถอดออกจากแพลตฟอร์มเหล่านี้ไปเรียบร้อยนะคะ ผู้เชี่ยวชาญก็คาดว่าเอ้ยก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีเนื้อหาที่ส่งเสริมการใช้ความรุนแรงหรือเปล่าอย่างอุลตร้าแมนอย่างเงี้ยชัดเลยว่าโอ้มีการต้องทำร้ายกันหรือบางทีมีใช้อาวุธใช้กำลังข่มขู่วางเพลิงอีกการระเบิดอีกอะไรอย่างเงี้ยตุ้มตั้มกันเลยก็ทำให้ส่งผลให้ผู้ปกครองของเด็กๆชาวจีนไม่พอใจก็ร้องเรียนไปยังส่วนกลางจนนำไปสู่การถอดวิดีโอออกจากแพลตฟอร์มในที่สุดนี่แหละค่ะ
ครับผมในเคสนี้เนี่ยทาง The Global Times นะครับก็ได้อ้างอิงบทสัมภาษณ์จากประชาชนที่เป็นแฟนการ์ตูนว่าผมโตมากับการดูอุลตร้าแมนและคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆเพราะว่ามีเนื้อหาที่ช่วยสอนเด็กๆแล้วก็ให้ปกป้องผู้ที่อ่อนแอกว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจดีนะครับขณะที่ชาวเน็ตจีนได้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายนี้ว่าไม่ต่างจากเป็น สัตว์ประหลาดที่กำลังฉกฉวยความฝันของเด็กๆนะครับ
อืม
อันนี้โหดมากเหมือนกันแต่ว่าจริงๆมันคงซับซ้อนกว่านั้นนะครับคงไม่ได้มีแค่เรื่อง เรียกว่ารุนแรงหรืออะไรพวกนี้แต่จริงๆแล้วต้องไม่ลืมว่าด้วยโครงสร้างความเชื่อหรือว่าแนวคิดวิธีการของรัฐบาลจีนก็แน่นอนอย่างที่เราทราบกันดีก็จีนกับญี่ปุ่นก็ตลอดกาลนะครับก็เรายังเห็นอีกหลายเรื่องที่เขาก็พยายามแบบปรามไว้นะครับที่ไม่ให้การไหลบ่าของวัฒนธรรมเนี่ยมันไหลได้ดีเกินไปซึ่ง
อืม
เว่ยป๋อเนี่ยจริงๆก็มีเรียกว่าหลังจาก มีกระแสมาหนักๆเลยนะครับก็ได้คืนวิดีโอ อุลตร้าแมนไทกะให้ในแพลตฟอร์มของตนเองเรียบร้อยแล้วก็คือถ้าไม่ร้องแบบไม่โวยไม่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบต้องเรียกว่าก็ไม่ได้คืนอ่ะผมว่าอันนี้จริงๆเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมไทยนะครับอุลตร้าแมนก็
อืม ค่ะ
เป็นพระพุทธรูปนะครับที่มาก็คือถ้าสมมติเกิดในบ้านเราก็คงโดนอาจจะโดนคนบ่นอีกหลายคนว่าต้นแบบมาจากพระพุทธรูปมาเล่นอย่างนี้ได้ยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือตัวอย่างของการต่อยอดวัฒนธรรมว่าเฮ้ยจริงๆมันไปต่อได้เยอะแล้วจริงๆเขาก็คุ้มครองปกป้องคนที่ทำดีอะไรอย่างเงี้ยครับมันแล้วแต่มิติแล้วก็แพลตฟอร์มเจ้าของลิขสิทธิ์เองเนี่ย ได้ออกมาแบบเรียกว่าคาดเดาจริงๆคนคาดเดาว่าแพลตฟอร์มเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย เป็นการแบนด้วยตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับทางการอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางรัฐบาลด้วยซึ่งแฟนคลับการ์ตูนในจีนเนี่ยก็ออกมาเรียกร้องให้มีการตรวจสอบที่ชัดเจนคืออย่างน้อยอันไหนจะแบนไม่แบนมาประกาศให้ชัดไม่ใช่จะมาเลือกบอกว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับโอ้เนี่ยขอบคุณทีมงานมากครับภาพนี้ชอบมากก็คืออุลตร้าแมนกับหนุมานเนี่ยตอนเด็กๆผมเนี่ยโตมาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม เออ
มันเป็นการแบบ featuring ข้ามกันที่แบบโอ้โหเท่มากแล้วก็เป็น
ค่ะ
story ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็จริงๆในเคสนี้เนี่ยแฟนคลับการ์ตูนในจีนที่บอกว่าให้ออกมาเรียกร้องว่าขอมาตรการชัดเจนเพราะว่ามันมีเนื้อหาการ์ตูนชื่อดังที่อาจเข้าข่ายถูกทางการแบนไม่ว่าจะเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันอย่างเงี้ยครับ
อืม
ผมก็เอ๊ะมันยังไงหรืออาจจะฆ่ากันบ่อยอะไรเงี้ยไม่รู้ แบบไปมีฆาตกรรมที่ไหนโคนันไปทุกที่อะไรเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ
My Little Pony หรือว่าแม้กระทั่ง Peppa Pig นะครับ Peppa Pig นี่ถูกแบนเนี่ยโอ้โหงงมากแต่แน่นอนอันนึงที่โดนแบนแน่นอนคือการ์ตูนแบบ ที่คนเอาไปแซวท่านผู้นำเขาเนี่ยโดนแบนตลอดกาลนะครับอันเนี้ย
อันนี้เข้าใจได้
ใช่ก็เพลิดเพลินนะครับก็ นโยบายนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของนโยบายควบคุมสื่อบันเทิงจีนนะครับที่ ขอความร่วมมือให้อุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยผลิตเนื้อหาไม่รุนแรงลามกอนาจารแล้วก็ไม่ให้ผู้ชายทำพฤติกรรมที่ดูไม่เป็นผู้ชายจำกัดเวลาการเล่นออนไลน์กับเยาวชนก็คือจริงๆต้องบอกตรงๆว่าความเชื่อของจีนมันยังมีความแบบเรียกว่าโอ
อืม
s สกูลอยู่เยอะมากแต่ตลาด ตัวประชาชนเขาอะไปไกลเยอะมากแล้วคือยิ่งเปิดวัฒนธรรมเท่าไหร่มัน ก็คุมแบบเดิมไม่ได้ผมว่าอันเนี้ย
อืม
น่าดูว่าเขาจะ balance ตรงกลางยังไงเพราะยากมากอย่างบ้านเราค่อนข้างแบบเสรีมากแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ปิดมากๆในเรื่องแบบเซ็นเซอร์หนังเซ็นเซอร์คือผมว่าเราไม่ได้ต่างจากจีนเท่าไหร่เพราะว่าคนที่มีอำนาจกำกับดูแลมักจะมองทุกคนเป็นเด็กแล้วก็อันนี้ควรดูอันนี้ไม่ควรดูแต่ถ้าสมมุติเราบอกว่าไปแบบสมมุติอย่างฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เงี้ยเขาอาจจะเปิดเสรีทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าคนเขาอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องที่เขาเปิดเสรีขนาดนั้นก็ได้เหมือนกันครับ
อืม